จะมาดูให้ดูดูน้ำครับ ครับนี่บริเวณ ดูน้ำ ดูน้ำครับเยอะไหม โอ้โห เยอะจริงๆครับนี่ครับโอ้โหยืนไม่อยู่ครับยืนไม่อยู่ยืนไม่อยู่เห็นไหมยืนไม่อยู่เลยครับ ดูครับโอ้โห โอ้ แรงไหม ที่ไหนรู้ไหม <laughs> เฉลยครับ นี่ครับทางเข้าธนาคารครับ โอ้โห นี่ครับ แรงมากครับแรงมากครับโอ้โห ไม่ไกลยังไม่ไปไกลไม่ไกล ดูครับดูครับดูขาครับดูขา ดูน้ำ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 โอ้โหเยอะจริง โอ้โห นี่ครับ ตรงนี้ไปอำเภอครับ สถานีตำรวจ น้ำแรงไหมดูเองครับโอ้โหจริงๆครับยืนไม่อยู่ครับยืนไม่อยู่ เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปอีกทีหนึ่ง ทำอะไรกันนะเราทำอะไรกัน อ๋อ ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือด้านนู้นครับทางด้านทิศตะวันออกที่เห็นอยู่ ทิศตะวันออกครับ สองธนาคาร สถานีตำรวจแล้วก็ ที่ว่าการอำเภอ ส่วนทางด้านทิศตะวันตกครับ ก็มีการแจกครับแจกน้ำกัน ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น อำเภอไชยาครับ สภาพหมดสภาพเลย ไปเลยครับเยอะเลย กู้ภัยไชยา โอ้โห เห็นไหม นี่ครับแจกน้ำครับแจกน้ำ ขวดละครึ่งโลครับ สิบสองขวดหกโลฮะ น้ำหนักหกกิโล ชวบ โอ้ บามือครึมกับนู่ นี่สภาพน้ำครับ โอ้ โหครับ นี่คือ เป็นมาแล้วสิบปีครับ